พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคลเสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีจารึกพระสุพรรณบัฏพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราวุธพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาธีรราชเจ้าและสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีกรมพระนครปฐมบรมขัตติยราชนารีมหาธีรราชธิดา วันนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคลเสด็จแทนพระองค์ไปยังพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังในการพระราชพิธีจารึกพระสุพรรณบัฏพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราวุธพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาธีรราชเจ้า และสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีกรมพระนครปฐมบรมขัตติยานีมหาธีรราชธิดา ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัยทรงศีล เมื่อได้เวลาฤกษ์โหนหลวงลั่นฆ้องชัยเจ้าพนักงานอารักษ์กองอารักษ์และเครื่องราชอิสริยาภรณ์สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีทำการจารึกพระปรมาภิไธยและพระนามในพระสุพรรณบัฏ ขณะนั้นพระสงฆ์ห้ารูปเจริญชัยมงคลคาถา พราหมณ์เป่าสังผู้สามาลาแกว่งบันเดาะ ชาวพนักงานประโคมสังแตรดุริยางค์ เมื่อจารึกพระปรมาภิไธยและพระนามเสร็จแล้วพระมหาราชครูพิธีศรีวิสุทธิคุณประธานพระครูพราหมณ์หลั่งน้ำเทพมนเจิมพระสุพรรณบัฏ เจ้าพนักงานอารักษ์เชิญพระสุพรรณบัฏขึ้นประดิษฐานไว้บนธรรมาศิลาหน้าพระพุทธมณีมหารัตนปฏิมากร จากนั้นพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคลทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกแล้วเสด็จกลับ